ทำไมเป็นสิวแล้วถึงไม่หายสักทีอะคะแบบบางคนก็จะเป็นซ้ำเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลา
โอเคค่ะ คือคำถามเนี้ยมีคนถามเยอะมากเลย ทำไมหนูเนี่ยโชคร้ายมากเลย โชคชะตาดวงไม่ดี เกิดผิดวันผิดราศีหรือเปล่า ทำไมเพื่อนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยอะไม่เป็นสิวเลย ทำไมเราถึงเป็นสิวของเราอยู่คนเดียวเนี่ย เป็นอยู่คนเดียว ล้างหน้าก็ดีมาก บางครั้งใช้แม้กระทั่งน้ำดื่มมาล้างหน้าเนี่ยก็ยังเป็นสิว เช็ดหน้าอยู่ตลอดเวลา ทำไมหนูเป็นสิวอยู่อย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเหมือนเป็นปัญหาคาใจของแต่ละคน หมอก็จะบอกแบบนี้นะคะว่าการเป็นสิวของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอก เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยภายในเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรามันเปลี่ยนไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับในสิ่งเหล่านี้ แต่ส่วนปัจจัยภายนอกถ้าเราเข้าใจสาเหตุของการเกิดสิว เราจะสามารถที่จะเขาเรียกว่า อยู่กับเขา handle เขาอยู่กันไปด้วยกัน เป็นได้บ้าง แต่อย่าทำให้เราเนี่ย ผิวเสียหายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะมาพูดเรื่อง acne cycle acne cycle เราจะจบสาเหตุของสิวได้อย่างไร วันแรก อันนี้อันแรกเลยเราพูดที่ต้นเหตุก่อนนะ ต้นเหตุของการเป็นสิวคืออะไร นะ เด็กๆก็ต้องรู้ก่อน ทุกคนก็ต้องรู้ก่อนว่าถ้าเราเป็นวัยรุ่น เราก็เป็นสิวตามวัยรุ่นน่ะ มันก็ เราไม่เป็นวัยรุ่นได้ไหมอ่ะ เราข้ามไปเลยเป็นวัยกลางคนมันก็เป็นไม่ได้นะ มันเป็นวัย มันเป็นฮอร์โมน อันที่สองก็คือ ปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายนอก เช่น เราเป็นคนที่เล่นกีฬา outdoor นะ เราเป็นคนที่เล่นยิม เราเหงื่อเยอะมาก เราก็มีโอกาสเป็นสิวมากกว่าคนที่เขาอยู่ในห้องแอร์ ผิวเขา รีแลกซ์ เพราะจริงๆการเป็นสิวเนี่ยมันเกิดจากการความเครียดของรูขุมขนนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราก็จะต้องหา ว่าสิ่งแวดล้อมอันไหนเราต้องหมั่นสังเกต บางคนเนี่ยมีเรื่องอาหารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย กินช็อกโกแลต อันเนี้ยคำถามยอดฮิตเลย คุณหมอกินช็อกโกแลตเป็นไหม ก็คนเป็นก็เป็นอ่ะ คนไม่เป็นก็ไม่เป็น งานวิจัยก็ออกมา เอาคนที่กินช็อกโกแลตแล้วเป็นสิว ก็มีผลวิจัยชัดเจนเลยว่า เป็นสิวจากช็อกโกแลต เพราะฉะนั้นบางคนเป็นจากอาหารอื่นๆ หน่อไม้ดอง กินส้มตำกินปลาร้าแล้วเป็นสิวก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องหมั่นสังเกตตัวเราเองอยู่บ่อยๆ ว่าเราเป็นสิวจากอะไร นะ ถ้าตัวเราเนี่ยเราไม่ได้ถามตัวเรา เรายังไม่รู้เลย มาถึงนั่งโต๊ะถามคุณหมอทำไมหนูเป็นสิว หมอก็บอกยาก เพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน สิวไม่ได้ รอเจอหมอพีทแล้วก็ค่อยสิวขึ้น สิวขึ้นทุกวัน สิวมาได้ตลอด เครียดก็ขึ้น อารมณ์เสียก็ขึ้น น้อยใจก็ขึ้น เพราะฉะนั้นก็มาได้เรื่อยๆ เนาะ อันนี้ก็คือต้นเหตุนะ รวมถึงการแต่งหน้า การใช้เครื่องสำอาง ครีมทุกอย่าง พูดง่ายๆนะ อะไรก็ตาม แปะที่หน้า อันนั้นน่ะ เป็นหนึ่งปัจจัย แล้วปัจจัยนั้นเป็นปัจจัยบวกหรือปัจจัยลบก็ค่อยว่ากัน ปัจจัยบวก โอ้ ผิวดีขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็โอเค ปัจจัยนี้เป็นปัจจัยลบ โอ้ ทาแล้วผิวแห้งตึงระคายเคือง อันเนี้ยคนอื่นทาได้ก็ไม่ได้แปลว่าเราทาได้ อันเนี้ยเราเคยทาได้ แต่วันเนี้ยเราอาจจะทาไม่ได้ก็ได้ เพราะว่าผิวในทุกวันมันไม่เหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์ต้นเหตุนะ ส่วนปลายเหตุคืออะไร ปลายเหตุก็คือ ผลลัพธ์วันเนี้ยเราเป็นสิวแล้ว เราจะจัดการกับสิวได้อย่างไร